สวัสดีครับกลับมาพบกับอินทีเรียเพลียช่างกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาขึ้นไปดูชั้นสองกันใช่ไหม อ่ะอันแรกเลยที่แบบอยากให้ดู ทำไม
ไหนบอกว่าจะขึ้นไป
ถ้าจำกันได้เนี่ยบันไดที่บ้านเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะไส้ในอ่ะมันจะเป็นไม้สนจริงแล้วก็ปิดผิวข้างหน้าด้วยไม้เบิร์ชนะครับถ้าเกิดแบบว่าเราเลี้ยงหมาสิ่งหนึ่งนี้ก็ต้องแบบว่าทำใจนิดนึงนะ อันนี้ก็คือผลงานของอีโคจินะครับหรือจริงๆหมาบ้านอื่นมันฉลาดกว่านี้วะ เนี่ยคือไม่รู้หมาหรือปวกแทะจนแบบบันไดแหว่งไปแล้วอ่ะขั้นหนึ่งเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเดินเบาๆนะ ไม่ได้ตายนะนอนอยู่ ด้านอุ้ยสะดุ้งเฮือกเลย ด้าน อันนี้ก็เป็นที่ให้ข้าวน้ำสันดานนะครับเราก็เลือกดีไซน์ที่มันเข้ากับบ้านนิดนึงนะครับอันนี้ดูมินิมอลน้อยๆนะเป็นไม้ยางพารานะครับถูกมากนะลองไปหา search ดูใน Facebook ครับ น่ารัก ที่เห็นอันเนี้ยก็ฮวงจุ้ยเหมือนกันนะครับคือทิศเนี้ยเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศดีประจำปีนี้เลยนะมันตกทิศแบบมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ยเราก็เลยเสริมฮวงจุ้ยด้วยการวางโถสมบัติก็คือเราเอาหีบอะไรมาก็ได้แล้วเราก็ใส่พวกเหรียญเงี้ยเหรียญเงินเหรียญทองเงี้ยตัวอะไรวะ
มังกรป่ะ
คางคกปะเหมือน
หรือกบ
คางคกคาบเหรียญหรืออะไรเงี้ย คือโคจิมันขึ้นมาจนถึงชั้นบันไดอ่ะแล้วก็แทะก็ รอสักห้าปีสิบปีค่อยเปลี่ยนนะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว กันด้าน กันด้านยังไม่ตายนะ อ่ะทีนี้ข้างบนผ่านมาก็สภาพก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้โดนอะไรเท่าไหร่อ่ะขึ้นมาตรงโถงข้างบนนี้นะเรียกโถงดูโอเวอร์ไปนิดนึงเดี๋ยวเข้ามาดูห้องนี้กันดีกว่าเป็นห้องนั่งเล่นข้างบนแล้วก็แบบ เวลาญาติพี่น้องมาอะไรเงี้ยก็ให้มานอนห้องนี้นะก็หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้ใช้ งานไปประมาณ ไม่กี่วันนะ อ่ะอีห้องเนี้ยนอกจากแบบว่าให้เหมือนเป็นห้องนอนแขกแล้วนะครับอ่าเราก็เอาไว้ทำเป็นห้องซ้อมดนตรีด้วยประตูเนี้ยที่เราทำแบบว่าเปิดปิดได้ คือแบบว่าเวลาจะซ้อมดนตรีใช่ป่ะก็กลัวเพื่อนบ้านด่าอะไรเงี้ยเสียงดังก็ปิดประตูนี้นะครับแล้วก็เปิดแอร์ซ้อมไปก็ไม่มีใครด่า มีก็ไม่รู้อาจจะด่าแต่ไม่รู้อะไรเงี้ยผนังที่สวยงามอันนี้ ก็เคย present ไปแล้วเนาะเป็นวีเนียร์ลายหินนะครับ
มันมีข้อควรระวังอะไรมา
มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แปะผนังแล้วมันไม่ใช่ส่วนที่เราไปใช้งานมันหรือ ไปโดนหรืออะไรมันนะมันก็ ปกติเหมือนผนังหินปกติทั่วไป
เราแบบต้องไอ้นี่ป่ะเช็ดฝุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ถ้ารักสะอาดก็ควรจะเช็ดอะแต่นี่แบบว่า ไม่ไม่ได้เช็ด เพราะเขาสกปรก จริงๆทิศเนี่ยมันเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน เป็นทิศแห่งการสื่อสารสติปัญญาอะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมาทำกิจกรรมในนี้มาเล่นดนตรีในนี้อ่าแล้วเราก็เสริมฮวงจุ้ยด้วยอะไรที่เกี่ยวกับการทำงานก็ได้นามบัตร ถ้วยรางวัลประกาศนียบัตรอะไรเงี้ยก็มาตั้งโชว์ในนี้ได้นะครับ สายแม่งหลุดเลย เออมีห้องน้ำห้องน้ำข้างบนยังไม่เคยดูใช่ไหมเดี๋ยวเลยพาไปดูความความบกพร่องของ โนเบิล <laughs> โดนฟ้องเหรออีอ่ะห้องน้ำชั้นสองเนี่ย มันอยู่ทิศเหนือของบ้านทิศเหนือของปีเนี้ยอ่ามันตกเลขสามนะไม่ดีอ่ะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดไอ้ตำแหน่งที่ไม่ดีอ่ะแล้วมันไปอยู่ในตำแหน่งแบบ ห้องน้ำครัวห้องเก็บของอะไรเงี้ยเออก็ถือว่ามันโอเค แต่ถ้าเกิดแบบว่าตำแหน่งที่ไม่ดีแล้วเราดันไปใช้ในที่เป็นมงคลอย่างเช่นแบบเป็นห้องพระเป็นอะไรเงี้ยห้องนอนอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยไม่ดี อ่ะแต่ว่าเขาก็มีวิธีแก้ให้แก้ด้วยธาตุไฟเราสามารถแก้ได้หลายอย่างนะแบบว่า ให้มันสว่างก็ได้นะครับอย่างอันเนี้ย เดือนนี้ทั้งเดือนเลยเปิดไฟทิ้งไว้แม่งทั้งเดือนเลยแล้วก็ สีแดงก็ได้เนี่ย <laughs> มีผ้าผ้าขนหนู สีแดงนะมาตั้งไว้แล้วก็พรมเช็ดเท้าสีแดง ว้าว คือไม่รู้จะพูดหรือว่าพูดไปหรืออาจจะโดนฟ้อง <laughs> คืออันเนี้ยห้องน้ำใช่ป่ะคือเขาก็จะแบ่งด้วยการลดระดับพื้นส่วน shower ให้มันลงไปใช่ไหมแต่ปกติแล้วว่าไม่ควรแบ่งอย่างเนี้ยสมมติถ้าคนเขาจะมากั้นกระจก shower ตัวกระจกอ่ะมันก็จะต้องตั้งอยู่บนพื้นที่สูงใช่ไหม แล้วดูดิ ก๊อกน้ำของฝักบัวชำระอ่ะมันมาอยู่แบบว่าตามแนวเส้นนี้เป๊ะเลย แล้วก็มาโดนชนหน้าต่างอันนี้ แล้วถ้าเกิดคนที่เขาจะกั้นกระจก shower เขาจะกั้นยังไงอ่ะ แล้วต้องทำไงอ่ะถ้าจะติดคือต้องเซตเข้ามาใช่ไหม
หรือมันก็ไม่มีคนติดนะ
อ้าวมันก็เปียกดิ อ่ะออกแบบผ้าแหละ นะโนเบิล อ่ะไปดูห้องนอนกันนะครับห้องนอน master จริงๆก็มีห้องเดียวแหละ อ่ะลูกบิดอันนี้ที่เราเคยให้ดูนะคือมันเป็นลูกบิดสีขาวใช่ป่ะคืออันเนี้ยเราอยากให้บ้านเรามันมีกิมมิคอะไรพิเศษพิเศษไม่เหมือนบ้านคนอื่นนะครับเราก็เลย ให้ผู้รับเหมาเขาเอาไปทำสีนะครับคือจริงๆอ่ะมันมีแบบสำเร็จก็มีนะของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันแพงมากครับชุดหนึ่งแบบสองหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีตังค์ใช่ป่ะ เราก็ให้ผู้รับเหมาเอาของเดิมไปทำสีให้เรานะแต่ทีเนี้ยถึงจะทำสียังไงอ่ะตัวไส้กุญแจตรงเนี้ยมันก็ไม่สามารถทำได้นะ ก็จะมองเห็นแปลกๆอย่างเงี้ยคือเป็นสีขาวแต่ว่าอีตัวไส้ก็ยังเห็นเป็นสีเงินๆอยู่นะเรื่องแอร์เหมือนกันเราเปลี่ยนแอร์เป็น cassette type ใช่ครับคือเวลาวางตำแหน่งวางแปลนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูแบบ center ดูว่ามัน alignment กับอะไรเต็มที่มันก็วางได้แบบ center ห้องอ่ะมันก็เลยแบบมีส่วนที่ไปซ้อนทับกับอีเตียงนี่ ปัญหามันก็เกิดตอนแบบล้างแอร์อะไรเงี้ยทำให้ที่นอนทำให้อะไรเงี้ยมันเลอะเทอะได้นะครับก็เวลาล้างก็ต้องระวังนิดนึงอีกอย่างหนึ่ง ที่อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดตั้งแต่เราไม่ได้ตรวจรับบ้านให้ดีนะครับอันเนี้ยมาเห็นตอนทำอินทีเรียเสร็จแล้วคือเดิมเนี่ยฝ้าตรงเนี้ยเป็นฝ้าเรียบใช่ครับเราทำเป็นหลืบฝ้า drop ขึ้นไปแล้วก็ซ่อนไฟทั้งแนวทีนี้พอเปิดไฟปุ๊บ defect เกิดทันทีเลยมองเห็นอีผนังที่ไม่เรียบร้อยอันเนี้ยเต็มทั้งแผงเลยอะซึ่งมันเป็น defect ของ โครงการแต่แรกแล้วแบบเราไม่เห็นไงทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามาเห็นอีกทีก็คือหมดประกันไปแล้วนะ <laughs> ก็ซวยไปทีนี้ถ้าใครที่เพิ่งซื้อบ้านนะครับก็ตอนตรวจรับบ้านนะต้องดูให้ดีนะไอ้พวกผนังก็แบบ เป็นไปได้ก็เอาไฟฉายส่อง เขาให้หาว่าโรคจิตก็ช่างเขานะเราต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดให้เรานะ หัวเตียงอันนี้พูดหลายครั้งแล้วว่าอีรูปนี่มันคือฮวงจุ้ยเหมือนกันนะครับเกิดปีจอนะครับปีที่ส่งเสริมดวงของปีจอคือปีเถาะแต่ว่าฮวงจุ้ยของเดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ กับทิศใต้ ไม่ดีทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยให้แก้ด้วยการวางดอกไม้สดก็ adapt นิดนึงดอกไม้สดก็ขี้เกียจเปลี่ยนบ่อย ดอกไม้ปลอมมาแล้ว ก็คิดว่าหวังว่าคงจะใช้ได้นะ แล้วก็ทิศใต้นะครับที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้แก้ด้วยธาตุทองนะธาตุทองก็คือเป็นโลหะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า เอา อะไรก็ได้เป็นโลหะ มาตั้งไว้ในทิศใต้นะครับ ของเดือนนี้นะอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าโครงการนี้มันให้ปลั๊กมาน้อยมากนะครับเพราะงั้นตอนทำเนี่ยใส่เผื่อไว้เลยปลั๊กเนี่ยใส่ไปเยอะๆเลยยังไงก็ได้ใช้นะครับ
จะเปิดอะไรโชว์ไหม
ไม่ควรนะเพราะแบบ
ลกเหรอ
รกนิดนึง อ่ะให้ดูอันนี้ที่เราพูดไปตอนที่เราไปดูตู้เสื้อผ้าแบรนด์คือมันแพงใช่ไหมแต่ข้อดีของมันก็คือแบบ ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยมันจะแบบ perfect
อืม
ปิดเปิดอะไรเงี้ยมันแบบ พอดีทั้งหมดอะแต่ไออย่างเงี้ยตู้ที่แบบเราออกแบบมาให้ผู้รับเหมาทำอะอันนี้ก็คือมันอยู่ที่ฝีมือผู้รับเหมานะแบบปิดแล้วมีรูโหว่ อะไรเงี้ยไม้ มันมี defect มันมีรอยมีอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องรับสภาพนะก็แบบจ่ายถูกอะจ่ายถูกก็ได้เท่านี้นะครับ ก็ตามราคาที่จ่ายนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็มีคือมันสามารถแบบว่าทำตามดีไซน์เราได้นะ แต่นั่นแหละก็แลกมาด้วยความไม่เรียบร้อยถ้าช่างไม่เนียบพอ อย่างอันเนี้ยเราก็ใช้เป็นวอลเปเปอร์นะมาบุหน้าบาน คือมันก็ดีนะแบบว่าใช้ไปถ้าเบื่อเราก็แค่ลอกแล้วเราก็เปลี่ยน ตัวผิวข้างหน้าใหม่แค่นั้นเอง ก็ตาม budget เลย มีตังค์มากก็ใช้ของแพง มีตังค์น้อยก็ใช้ของถูกๆ อย่างอันนี้ก็ไม่แพงตารางเมตรละแบบไม่ถึงพันอะไรแต่ถ้าอีหัวเตียงเนี่ยเออแพง หัวเตียงนี่ตารางเมตรละ สองพัน กว่าบาท คือมันเป็นวัสดุธรรมชาติอะพวกป่านอะไรเงี้ย แต่เราก็เลือกใช้ในส่วนที่เราอยากจะโชว์ แล้วก็จำนวนมันไม่ได้เยอะ อย่างตรงเนี้ยก็แค่แบบ สี่ตารางเมตรไม่ถึงมั้งก็ยอมจ่ายนิดนึง เข้าไปดูปะ
แล้วแต่
ดูนิดนึงนะ พอละยังไม่ได้เก็บนะลบๆอุ้ยเหี้ย
อะไรนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นที่ใส่เครื่องหอมสนใจไปหาดูได้ อันนี้ของบาลีกาเดสนะครับไป search ใน Facebook หมดแล้วในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เราทำเป็นห้อง ดนตรี ห้องซ้อมดนตรี ก็ก็ไม่ได้ซ้อมหรอกห้องเก็บเครื่องดนตรีเออ ที่เห็นเป็นผนัง อ่าเราไม่เห็นลายไม้อันเนี้ยจริงๆพวกนี้คือเป็นตู้นะ แต่ว่าเราอยากให้มันเรียบๆไปเลยดูไม่ออกอะไรเงี้ย เราก็เลยทำเป็นบานกดกระเด้งอ่ะเนี่ยกดไปเด้งปุ๊บออกมานะครับ ข้างในก็แบบว่าเอาไว้เป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ยนะครับ อะไรรกๆไม่เรียบร้อยก็มายัดๆใส่อันนี้ไปห้องนี้ก็เป็นห้องที่แบบว่าเราตั้งใจทำไว้สำหรับเก็บเครื่องดนตรี คือเราต้องคิดตั้งแต่แรกแล้วอะว่าตู้อีกใบเนี้ยเราจะใส่อะไรบ้างใช่ปะไซส์เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องคำนึงเรื่องน้ำหนักของที่จะวางอะมันหนัก แต่ว่าเราอยากได้ shelf ที่มันบางอะไรเงี้ย ก็ต้องดูเรื่องว่ามันรับน้ำหนักได้ไหมอะไรเงี้ย ต้องเสริมโครงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ย ห้องเนี้ยมันอยู่ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ ลงด้วยเลขแปดนะมันตกเลขแปดเกี่ยวกับโชคลาภอำนาจบารมีอะไรเงี้ยครับ เป็นทิศที่ดีของคนปีจอด้วย เพราะงั้นถ้าเกิดแบบมาใช้ในห้องเนี้ย หรือว่าทิศเนี้ยบ่อยๆอ่ะก็ก็จะดีนะครับ
เอาห้องนี้เข้ามาบ่อยไหม
ไม่ค่อย <laughs> อีนี่ ซื้อมาตอนโควิดอ่ะ ตอนที่แบบว่าง <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วไปฟิตเนสไม่ได้ ก็เลยซื้อมาเนี่ยใช้ไปประมาณห้าครั้งถ้วน ก็ถ้าใครอยากได้ ของมือสองสภาพดี ติดต่อได้ ราคาเดี๋ยวมาหลังไมค์แล้วกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งแบบว่าถังแตกตอนทำบ้านนี่แหละเออไม่มีตังค์ก็เลยประกาศขาย สองชิ้นนี้ตกลงซื้อเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นอยู่คอนโดแล้วบอกเขาว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบว่าทำบ้านเสร็จก่อน ขอแบบว่าเอามาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วถ่ายรูปให้สวยๆก่อนแล้วค่อยขาย ปรากฏผ่านไป ไม่ถึงเดือนมั้ง คนซื้อส่งข้อความมาบอกว่า cancel ไม่เอาละ โชคดีที่ไม่ได้ขายไปนะ ก็ได้เอามาตั้งให้สวยงาม ตรงนี้
ขายมะพร้าว
ขายขาย
เออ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 
อันเนี้ยอันนี้ก็ขายนะ เฮ้ยนี่มัน อี พี อะไรวะ อี พี แห่งการขายของ เนี่ย
ขายหน่อย
มะพร้าวซอนะครับ คือแบบมันเป็นมะพร้าวพันธุ์พิเศษที่แบบเอาไว้ทำ อ่า กะโหลกของซออู้นะครับ ใบนี้ก็ ห้าพัน ว้าว
อ่ะสนใจติดต่อได้ที่ไหน
สนใจติดต่อได้นะครับ อันนี้คือแบบโชว์นิดนึงนะ นานๆจะได้อวด กะลาเมื่อกี้มันก็จะเอามาทำอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาก็จะมาแกะ
อืม
พีป่ะ
เพลง
พี ราคาก็พี คือจริงๆไม่ค่อยอยากโชว์ห้องนี้เท่าไหร่ เพราะว่า กลัวโจรปล้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อนนะ ไป มันขู่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยตกใจ มันกัดจริงใช่ป่ะ
จริง วันนี้นะครับเราก็ home tour ชั้นสองกันไปแล้วสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วได้ อี พี ที่แล้วก็คือเราดูข้างล่างนี้ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงส่วนข้างนอกด้วย ก็จะมีหลายๆอย่างใช่ป่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันผิดพลาดหรือมันไม่ work หรืออะไรเงี้ย ก็ เราก็เก็บไว้ มีตังค์มีเวลาก็เดี๋ยวค่อย มา renovate กันใหม่ แต่ว่าน่าจะสักห้าปีสิบปีอะไรเงี้ย ถ้าช่องนี้ยังอยู่ก็อาจจะได้ดูกันนะครับ แล้วก็ จากที่เดินเดินดูบ้านอะถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์ใจดี อะไรอยากจะเข้าก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ คือตอนนี้มีแต่คนถามมาจังเลย แต่ว่าไม่มีใครจ้างสักทีนะครับ ก็อ่ะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรือว่าอยากให้เราเจาะพูดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถ ส่งข้อความมาบอกกันได้ เนี่ยอย่าง อี พี ที่แล้วเนี่ยมีคนถามเรื่องฮวงจุ้ยใช่ไหม คราวนี้เราก็เลยพูดเรื่องฮวงจุ้ยเยอะนิดนึงนะครับ อ่า มีคนถามถึงโคจิด้วย ถามว่าซื้อที่ไหน คือจริงๆแล้วก็ ทำฟาร์มชิบะกับเพื่อนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงชิบะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ มีใบเพชรจากญี่ปุ่นด้วยนะ มีฮอนเคนหยิบมาแป๊บนึง นี่ นี่คือใบเพชรจาก นิฮอนเคนโฮซอนไคนะครับ ซึ่งเป็นสมาคมอนุรักษ์สุนัข สายพันธุ์ญี่ปุ่น เออ เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยหน้าอย่างเงี้ย คือสายเลือดแชมป์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ เพราะงั้นถ้าใครสนใจอยากจะได้ชิบะแท้ๆเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ อ่า ถ้าอยากได้แบบเกรดประกวดเกรดพ่อพันธุ์เกรดอะไรเงี้ยแบบตัวเป็นแสนๆอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถถามมาได้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ อ่า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ ทีมงานนะครับ เนี่ยทีมงาน <laughs> มีอยู่สองคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ